สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ประจำเย็นวันเสาร์ที่ สิบห้า เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดมี ยี่สิบ รายการแบ่งปันพี่ๆที่ สองร้อย บาทค่ะ หนึ่งองค์ สองร้อย บาท สององค์ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งของเย็นวันเสาร์หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองพระรอดลำพูนจ้ะ พระรอดลำพูนนะคะ รายการที่สองค่ะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สี่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งห้าค่ะพี่ขา ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ รายการที่ห้าจ้ะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกหลวงพ่อหลวงพ่อแดงวัดแหลมสอค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดระฆังหลวงพ่อกระเสมเขมโกค่ะ ปีสองห้าหนึ่งหกค่ะ ระฆังหลวงพ่อกระเสมเขมาโกนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดเป็นพระปิดตาหูกลางค่ะ ด้านหลังมียันนะคะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้าพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะพี่ขา รุ่นสุขใจค่ะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีค่ะ ปีสองห้าสี่ห้าค่ะพี่ค่ะ สภาพใช้งานจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ด เสด็จพ่อรอห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเสด็จพ่อรอห้าค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนรอสอหนึ่งสองเจ็ดค่ะ รายการที่สิบสองค่ะ อุ๊ย โทษทีค่ะพี่ค่ะ สิบเอ็ดค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง หลวงพ่อคงนะคะ หลวงพ่อคงวัดวังสับพรสค่ะ รุ่นพิเศษค่ะพี่ขา หลวงพ่อคงรายการที่สิบสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม พระนางพญา รุ่นจงอางออกศึกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ สมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆเนื้อแตกลายงานะคะ จ้ะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ สิบห้า เป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ ปีสองห้าสามสองค่ะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ สิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานรายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดเป็นสมเด็จเก่าค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปดเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ จ้ะ สองร้อยบาทเช่นกันค่ะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบ รายการสุดท้ายของวันนี้นะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ด้านหลังฝังตะกรุดนะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ จ้ะ ครบแล้วทั้ง ยี่สิบ รายการนะคะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม สำหรับเย็นวันนี้ สวัสดีค่ะ